เป็นไงล่ะมาอยู่นี่กี่วันแล้วเนี่ย
กราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงตา
ก่อนมาขณะมาหลังมาจะกลับบ้านแล้ว
ค่ะ
เป็นไงเนี่ยพูดทำออกมาใจสิ
ก่อนมารู้สึกตามที่เล่าเมื่อวานเนี้ยค่ะมีความรู้สึก มีทุกข์อยู่ในใจโดยที่ไม่รู้ว่าทุกข์อะไร เมื่อวานนี้พอ หลวงตาได้เมตตาแล้วก็ สอนให้รู้จัก ท่องพุทโธหรือคำสั้นๆกำหนดจิต ก็เอาไปปฏิบัติตามรู้สึกแล้วก็ให้สังเกตดู ไอ้บ้าหรืออีบ้าที่อยู่กับเรา ฟังแล้ว ให้เฉยๆ ไม่เกาะตามไปทำให้เข้าใจว่าที่ผ่านมาคือเอาตัวเองเนี่ยแหละไปขวางการที่เขาเกิดแล้วเขาดับไปแล้วไปขวางไปทำให้มัน ทำเองเราทำตัวเอง ทั้งที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดแล้วก็ผ่านไปแล้วความทุกข์จบไปแล้วอดีตผ่านไปแล้ว ก็ เมื่อวานมีได้มากล่าวบท บวชใจที่ศาลาแห่งนี้ค่ะก็รู้สึกว่า ตั้งใจกล่าวจริงๆกล่าวแบบออกเสียงดังด้วยค่ะกลัวตัวเองอ่านผิด รู้สึกว่าน้ำอาจ ไม่รู้ว่าเข้าถึงใจหรือว่าเป็นน้ำตาไหลเองแล้วก็ เกิดความ คิดกับตัวเองไว้ว่าจะ พยายามไม่ลดความเพียรที่มีให้สมกับที่หลวงตาได้เมตตาแล้วก็ให้สมกับที่กัลยาณมิตรทุกท่านที่ณที่แห่งนี้ ได้เมตตาค่ะ
แล้วก็จนถึงขณะนี้หลังจากฟังธรรมเช้านี้แล้วจนถึงเวลานี้ มีความรู้ความเห็นก็เข้าใจความเปลี่ยนแปลงยังไงอีก
จนถึงเวลานี้หลังจากที่ได้ฟังหลวงตาเทศน์แล้วก็ฟังพี่ๆผู้ปฏิบัติ รู้สึกว่าทุกอย่างมันไม่มีอะไรจีรังถาวร แล้วก็ คิดว่าเป็นความสงบในใจที่เกิดขึ้น เจ้าค่ะ
สาธุ กลับไปก็อย่าทิ้งความเพียรตามที่ตั้งสัจจะอธิษฐานบวชใจไว้นะ เราเป็นผู้บวชแล้ว ใจตายจากโลกแล้ว เกิดใหม่เป็นลูกของพระพุทธเจ้าแล้ว ต้องไม่ท้อไม่ถอยไม่ละทิ้งความเพียร แล้วมันก็จะถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้
ขอบคุณเจ้าค่ะ
สาธุ พวกเราเนี่ย คนไหนไม่ชัดเจนในเส้นทางแห่งอริยมรรค อริยผลบ้างแล้วก็ มีข้อสงสัยอะไรต้องรีบซักถามตอนทำความเพียร มันหลงแล้วไม่รู้ว่า มันปฏิบัติทำไมมันหลงมันแก้ไขยังไงมันไม่เป็นความจริงที่ใจยังไงทำไมไม่เป็นความจริงมันงงๆอะไรหลงอะไร มีไหมจะถามอะไร เดี๋ยวก็ไม่อยู่แล้ว
ครับขอโอกาสครับหลวงตา ครั้งที่แล้วมาประมาณปีที่แล้วครับ ก็ หลวงตาให้การบ้านนะครับเรื่องบริกรรมพุทโธนี่แหละครับ ก็จริงก็หลงไปลืมไปเลยครับประมาณช่วงแรกๆแต่ว่าพอช่วงที่แบบมีความทุกข์มากๆส่วนใหญ่ก็จากเรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ยครับ ก็โอ้มันทุกข์มากมันไม่รู้ทำไมมันก็ กลับมา ให้ความสำคัญกับการปฏิบัติมากขึ้นครับแล้วก็ มาฟังธรรมะมากขึ้นฟังพอดแคสต์ Clubhouse ก็ด้วยครับแล้วก็มานึกเดินเหมือนกันครับว่าเอ๊ะเราก็ลืมไปแล้วทำบริกรรมเนี่ยไม่ได้ทำมาตั้งนานแล้ว ก็จะมี มาขยันมากขึ้นนะครับเรื่องทำพุทโธพุทโธแต่ว่าช่วงที่หลุดจริงๆก็คือระหว่างวันนะครับที่สังเกต ก็จะหายไปเลยเนื่องจากงานมันต้องใช้ความคิดเยอะอย่างเงี้ยครับก็มาสังเกตว่าไอ้ที่เราทุกข์เนี่ยมันก็คือความคิดพวกนี้แล้วเราหลงไปหายไปเลยทั้งวัน จะมารู้สึกตัวคือแบบเลิกงานบอกว่าเย็นๆดึกแล้วอะไรเงี้ยครับเหนื่อยมากอะไรเงี้ย ก็จะโอ้เราหลุดทั้งวันเลย ก็เลยลองดูว่าระหว่างวันเรา จะลองพุทโธได้ไหมอย่างเงี้ยครับระหว่างทำงาน ก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับแต่ช่วงแรกๆแต่ว่าหลังๆมาก็ดีขึ้นครับจะ อย่างแย่ก็จะอาจจะชั่วโมง2ชั่วโมงที่จะหายไปแล้วก็โอ้เราหลุดอีกแล้วพุทโธอย่างเงี้ยครับ ก็เหมือนจะดีขึ้นครับ แต่ที่ลองอีกอย่างก็คือแบบเหมือนพยายาม ฟังคำสวดไปด้วยระหว่างทำงานยังไม่ work ครับอันนี้อาจจะไม่ถูกเท่าไหร่ครับ แล้วก็อีกอย่างที่สังเกตก็คือช่วงที่แบบ เป็นทุกข์มากๆนี่ครับก็เลยพยายาม ลองซิว่าเอ๊ะเราแบบใช้โอกาสนี้เป็นการฝึกขันติได้ไหมอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ผ่านไปหลายเดือนก็ไม่ค่อย work ครับเหมือนจะทุกข์มากขึ้นมันเหมือนกับไอ้โลกสองใบนี้มันชนกันรุนแรงมาก ก่อนเริ่มงานก็แบบเหมือนจะร้องไห้ไม่อยากทำงานเลยครับ ก็ แต่ว่าพอดีมีเหตุปัจจัยได้ไปกราบพ่อแม่ครูอาจารย์ที่ใกล้ๆเมืองที่ผมอยู่ก็ เหมือนกับ ได้คำสะกิดมานิดนึงว่าเอ๊ะจริงๆมันไม่ควรจะใช่การกัดฟันสู้หรือรอคอยกันให้สิ่งเหล่านี้มันเลิกลาไปครับมันเหมือนกับมันจะต้องเป็นอะไรที่สบายใจมากกว่านี้ครับ ก็เหมือนจะได้พลังมากขึ้น หลังจากนั้นแล้วก็ เหมือนได้เพิ่มศรัทธาเพิ่มความเพียร ก่อนทำงาน ก็จะเดินจงกรมประมาณ แบบเล็กๆน้อยๆครับก่อนที่จะขึ้นรถไปทำงานระหว่างทำนั่งรถไปก็ฟังพอดแคสต์ไปเนี่ยครับขากลับก็ฟังพอดแคสต์อีกรอบ เสาร์อาทิตย์ก็พยายามฟังอีก เล็กน้อยประมาณ วันละชั่วโมงก็ยังดีอย่างเงี้ยครับ ก็ขออนุญาตส่งตามเพียงนี้
ของเราในพื้นนี่มันทำงานอยู่ที่อเมริกา
ครับผม
แล้วก็ไม่ค่อยได้อยู่เมืองไทยใช่ไหม
ใช่ครับ
เราจะต้องเนี่ยเข้ามาเป็นเข้ามาฟังไอ้เป็น FC เป็นแฟนพันธุ์แท้ฟังไอ้เนี่ยไลฟ์สดเช้าเย็นเนี่ยนะ
ครับ
มันเหมือน เราเนี่ยมันก็อยากจะดีอยากจะรู้ในรู้ธรรมอยากพ้นทุกข์ แต่เรากลับแบบว่าศึกษาเองเป็นส่วนใหญ่คิดเองเออเองทำเองแต่ไม่ ได้ศึกษาลงลึกในรายละเอียด เหมือนกับว่า คล้ายๆอะไรล่ะเราเป็นวิศวะด้านไหนนะ ทำงานด้านไหนโยธาหรือว่าอะไร อะคอมพิวเตอร์เนาะแต่นี่ระบบคอมพิวเตอร์ใช่ไหมออกแบบหรืออะไร ออกแบบระบบวางระบบคอมพิวเตอร์ คล้ายๆกับระบบวางออกแบบวางระบบคอมพิวเตอร์ ต่างๆเนี่ย เขามีรูปแบบมีการสอนกันอยู่แล้วใช่ไหมในมหาวิทยาลัยเนี่ยจนเราสามารถ จบระดับไหน
ปริญญาโทครับ
ปริญญาโทที่อเมริกาเนาะ
ครับ
เนี่ยเราสามารถจบปริญญาโทที่อเมริกาได้เลย แสดงว่าเราก็ต้องเรียนรูปแบบ ตามที่เขาวาง pattern ไว้แล้ววางรูปแบบไว้แล้วให้เราเรียน แล้วเราจบแล้วก็ เอามาต่อยอดเนาะพัฒนาต่อยอดเองได้มาเขาเรียกว่า adapt พัฒนามันก้าวหน้าขึ้นได้ไม่ได้ว่าติดตรงแค่ที่เรียน มันต้องเป็นแบบนี้โดยหลักการของการเรียนการประพฤติปฏิบัติธรรมก็แบบเดียวกัน เราจะต้องศึกษา พระสัทธรรมคำสอนให้แตกฉาน ให้จบสิ้นกระบวนความว่าพุทธเจ้า สอนตรัสรู้อะไร พุทธเจ้าตรัสรู้อะไร สอนว่าไงตรัสรู้แล้วเอามาสอนอะไรสอนว่ายังไงเอาอะไรมาสอนบ้างแล้วตรัสรู้อะไร เนี่ย เราต้องเข้าใจ สิ่งที่พุทธเจ้าตรัสรู้ว่าพุทธเจ้าตรัสรู้อะไรแล้วมาสอนว่ายังไงเนี่ย แล้วธรรมะมันเกี่ยวข้องกับชีวิตเราอย่างไง เราต้องศึกษาให้กระจ่างเหมือนกับว่าเราเรียนเนี่ย วิศวะคอมพิวเตอร์ การวางระบบคอมพิวเตอร์จนจบปริญญาโทเนี่ยเราก็ต้องศึกษาจนละเอียดจนจบปริญญาโทได้อันนี้เหมือนกันนะเราต้องศึกษา พระสัทธรรมคำสอนที่พระเจ้า สอนเนี่ยจนถึง จบเลยเรียนจนจบจริงๆ เรียนจบหมดสิ้นกระแสความเรียนจบแล้วไม่ใช่ว่าเรานิพพานนะ คือเรียนจบมหาวิทยาลัยเฉย แต่ต้องออกมาหาประสบการณ์ แล้วพอตอนประสบการณ์เนี่ยเราจะไม่ ปฏิบัติตามรูปแบบที่พระเจ้าวางก็ได้ แต่เราต้องเรียนให้จบตามแบบแผนที่พระเจ้าสอนว่าพระเจ้าสอนอะไร แล้วก็ปฏิบัติถึงแม้เราเรียนจบไปแล้วเราจะไม่ได้แบบตามรูปแบบแผนนั้นแต่รูปแบบที่เราเรียนมาจนจบปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ย มันไม่ได้หายไปจากใจเราหรอก เราไม่ได้ปฏิบัติตามเขาในรูปแบบเขาเราอาจจะเขียนใหม่พลิกแพลงได้แต่เราเขียนใหม่พลิกแพลงเนี่ยมันก็คือมีพื้นมาของเขาอะ แบบเดียวกันแม้แต่เป็นวิศวกรโยธา เราจะมาเขียนใหม่ได้รูปแบบในการก่อสร้าง แต่มันพื้นฐานมันก็มาจากที่เรียนของเขามา ที่เรียนที่เขามีการเรียนกันมาแล้วมีเรียนการเรียนการสอนมาแล้วพุทธเจ้ามีการเรียนการสอนมา 2,500 กว่าปีแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนในพวกนี้ ศึกษามันจริงๆให้แตกฉานเนี่ย ศึกษาจากไหนนะที่รวบรัดที่ดีสุดก็คือที่โพสต์ไปนี่แน่แล้วจากพระไตรปิฎกถ้าเราขยันอ่านก็อ่าน แล้วก็ที่หลวงตาโพสต์ไปเนี่ยมันมีครบหมดเลย ที่หลวงตาโพสต์เนี่ยอยู่หลายปีเนี่ยเลือกแล้วทั้งนั้นเลือกสรรแล้วทั้งนั้นถึงโพสต์ออกไป โพสต์ออกไปในยุทธแล้วก็จะเป็นไฟล์เสียงในไฟล์เสียง ต่างๆในที่ต่างๆเนี่ยในโดยเฉพาะใน YouTube ในเฟซ ใน Facebook ใน Line ใน อะไรนะ ใน Podcast ใน อะไรนะ แล้ว อะไรนะเว็บไซต์ มีทุกช่องทางเลย เนี่ยถ้าท่านได้ศึกษาจริงๆไม่แทบจะไม่ต้องมาศึกษาที่ไหนเลยเพราะเนี่ยที่โพสต์ไปเนี่ยมีครบเลยในพระสัทธรรมคำสอนของพุทธเจ้า ของพระของคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะที่ท่านปฏิบัติตามคำสอนพระเจ้าแล้วได้ตรัสรู้ตามแล้วก็เป็นที่ยอมรับกันทั่วไปไม่ใช่ว่าหลวงตายอมรับคนเดียว ว่าท่านบรรลุพระนิพพานแล้วเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็นำคำสอนของท่านเนี่ยที่ได้ศึกษาคำสอนพระเจ้าและเป็นผู้ตรัสรู้ตามแล้วแล้วนำพระสัทธรรมคำสอนเนี่ยของพระเจ้ามาสั่งสอนโดยในสไตล์ของท่าน แต่ก็คือเป็นพระสัทธรรมคำสอนที่พุทธเจ้าตรัสรู้มาไม่ใช่เป็นพระธรรมของใครไม่ใช่เป็นพระธรรมของพุทธเจ้าแต่ธรรมชาติเนี่ยกฎเกณฑ์มันเป็นเช่นนี้ มันเป็นเช่นนี้เอง กฎเกณฑ์ของธรรมชาติมันเป็นเช่นนี้ กฎของกรรม เนี่ยมันเป็นกฎที่เที่ยงธรรม กฎของกรรมกรรมดีและกรรมชั่วมันเป็นกฎที่พิพากษาลงโทษโดยไม่มีใครต้องพิพากษา มันเป็น ธรรมชาติเขาพิพากษาลงโทษตามกฎของกรรมโดยเที่ยงธรรมกับกฎของอนิจจังทุกขังอนัตตามันเที่ยงธรรมที่สุดสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นย่อมดับสิ่งใดไม่เกิดสิ่งนั้นไม่ดับ นี่ธรรมชาตินี้ไม่มีใครบังอาจเปลี่ยนแปลงได้พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ก็มาตรัสรู้ธรรมนี้ กฎของกรรม กฎของการเกิดการเวียนว่ายตายเกิดเป็นไปตามกรรม การมีชีวิตอยู่ ทุกตั้งแต่อดีต ชาติทุกชาติที่ภพชาติมาถึงปัจจุบันและในปัจจุบันและอนาคตเป็นไปตามกรรมการคิดการพูดการกระทำความชีวิตการเป็นอยู่เราทั้งหมดล้วนแต่เป็นไปตามกรรมไม่มีอะไรเป็นผู้กำหนดเรากรรมแน่เป็นผู้กำหนดกำหนดยังไงก็กำหนดให้เราเนี่ยชอบมีนิสัยสันดาน คิดพูดกระทำแบบเนี้ยมันก็มาจากกรรมเก่าเรา ที่สั่งสมมาเป็นอาสวะอนุสัย คือความเคยตัวเคยใจนิสัยสันดานเป็นดอกเบี้ยทบต้นทบต้นมาดังนั้นการคิดการพูดการกระทำของเราเนี่ยมันก็เป็นไปตามกรรมเก่าเนี่ยคือเราจะต้องมีนิสัยสันดานอย่างเก่าพูดอย่างเก่าคิดอย่างเก่า เนี่ยแล้วเราก็พยายามมาแก้ไข เราจะแก้ไข บุคลิกไม่ได้ แต่แก้ไข ให้สิ้นกิเลสตัณหาได้ เนี่ย เพราะฉะนั้นเราต้องมาศึกษาตรงนี้ให้กระจ่างทั้ง ในรูปแบบของทั้งธรรมแล้วก็วิธีการปฏิบัติและเข้าถึงธรรมแล้วมันจะเป็นยังไงผลการเข้าถึงธรรมเป็นยังไงต้องศึกษาจริงๆ แต่ถ้าหลวงตาสังเกตดูเนี่ย เราศึกษาด้วยแล้วก็ปฏิบัติไปด้วยทำไปด้วย แต่ ไม่ได้เป็นไปตามที่พระพุทธเจ้าได้ วางแพทเทิร์นมาคล้ายๆกับว่า ถ้าทำแบบเนี้ย คล้ายๆถ้าเรียนวิศวะ แล้วท่านใจร้อน ถ้าเรียนวิศวะคอมพิวเตอร์ยังไม่ทันจบแต่ ท่านพอเริ่มเรียนยังไม่ทันจบปริญญาตรีเลยท่านออกไปเขียนโปรแกรมเขียนอะไร แบบเดียวกันถ้าเรียนพระธรรมคำสอนไม่จบ ที่ใจว่าโอ้พระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไรรู้แล้วรู้แล้วไม่ใช่ว่าไปเรียนพระไตรปิฎกจนจบไปเรียนพระอภิธรรมจนจบไปเรียนมหาปริญญาจนจบไม่ใช่คือท่านต้องศึกษาพระพุทธเจ้า ตรัสรู้อะไร ธรรมะมันคืออะไร มันเกี่ยวข้องกับชีวิตเราอย่างไงท่านจงศึกษาจนจบแล้วตอนนี้ท่านจะดัดแปลง adapt ยังไงก็ได้ ไม่ไร้รูปแบบเลย แต่ถึงท่านจะไร้รูปแบบยังไงมันก็อยู่ในรูปแบบที่ในพระธรรมที่ท่านได้ศึกษามานั่นแหละแต่ตอนนี้เหมือนท่านใจร้อนแล้วท่านก็ทำไปมั่งแล้วก็ไม่ได้ทำมั่งปฏิบัติมั่งไม่ได้ปฏิบัติมั่งศึกษามั่งไม่ได้ศึกษามั่งพอทุกทีก็อยากจะพ้นทุกทีมันก็เลยมั่วๆใช่ไหม
ใช่เลยครับ
เนี่ยเราเห็นร่องรอยในจิตของท่านเนี่ยเราเลยพูดตามความเป็นจริงแบบเนี้ย
ครับถูกต้องตรงเพลงเลยครับ <laughs> ครับขอบพระคุณ
พอกันเนี่ยการ์ตูนให้นั่งหลังเนี่ยมาด้วยกันเนี่ยพูดทันทีเดียวเลย
ขอบพระคุณหลวงตาครับ
จริงเปล่าล่ะทูลพูดทันทีเดียวเลย หรือไม่จริง
ก็ จริงในแง่หมายถึงว่ามีความคิดเยอะอะค่ะแล้วก็มีการปรุงแต่งเยอะอะค่ะหลวงตา
เอาใหม่เนอะปีใหม่แล้ว ศึกษาจริงๆนะให้แตกฉานในใจจริงๆนะ ศึกษาให้แตกฉานในจริงๆเนี่ยที่หลวงตาโพสไปแล้วเนี่ยโอ้โหมีครบหมดแล้ว หลายปีมาเนี่ย พระอรหันต์แทบทุกองค์อ่ะ ได้โพสไปหมดแล้วคำสอนท่านอ่ะไม่ต้องไปหาที่ไหนเลย แล้วก็พระธรรมคำสอนพระไตรปิฎกที่ว่าในคำที่เด็ดๆที่แบบวลีเด็ดๆหรือว่าหลักธรรมเด็ดๆเนี่ยได้โพสไปหมดแล้ว หลายปีมานี้แทบไม่มี ช่องใดที่ไม่เคยโพสเลย ที่ว่าเด็ดแล้วหลวงตาพยายามหาอยู่ทุกวันว่ามันมีอะไรที่เด็ดกว่านี้ที่ไม่เคยโพสไป สุดท้ายเนี่ย ทำที่โพสไม่ได้ก็คือใจนี่นะ ใจที่ไม่มีตัวจิตตัวใจมันโพสไม่ได้ อันนั้นแน่ เอามันเด็ดที่สุดแล้วอันนั้นนะ ใจที่มันไม่มีตัวจิตตัวใจไม่มีใครไม่มีตัวตนนี่เนี่ยมันโพสไม่ได้เนี่ย ไอ้ที่โพสไปทั้งหมดมันก็คือปรุงแต่งเพื่อให้เข้าถึงธรรมชาติเดิมแท้เข้าถึงธรรมชาติใจแท้ใจบริสุทธิ์ที่ไม่มีตัวจิตตัวใจไม่มีตัวตนนี่แน่โพสไปทั้งหมดคำสอนพระเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกองค์ที่บรรลุอรหันต์ที่โพสไปนะ มันก็คือ เพื่อวัตถุประสงค์เดียว พบใจพบธรรม ถึงใจถึงพระนิพพาน พอพบใจถึงใจซะแล้ว ไอ้นั่นแหละพดไม่ได้นะ มันพดไม่ได้ มันเป็นปัจจตังรู้ได้เฉพาะตน รู้แก่ใจ รู้ได้เฉพาะตนรู้แก่ใจรู้ได้เฉพาะตนมันโพสไม่ได้เพราะมันโพสปุ๊บก็เป็นปรุงแต่ง เขียนขึ้นมาก็ปรุงแต่งพูดออกมาก็ปรุงแต่ง มันเลยกลายเป็นปรุงแต่งหมด สุดท้ายเนี่ย ไอ้ที่ไม่ปรุงแต่งอะพูดไม่ได้เขียนไม่ได้ปรุงแต่งไม่ได้ โพสไม่ได้ พอถึงตรงนั้นแล้วมันก็ไม่รู้จะอะไรมาโพสแล้ว นี่ก็โพสจนหลายปีดิค้นจนหมดแล้วว่าอะไรที่ไม่เคยโพสไม่เคยแชร์ ทำที่ว่าเด็ดที่สุดเด็ดที่สุดของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพุทธเจ้าโดยเฉพาะพุทธเจ้าที่ท่านตรัสรู้มาเนี่ยเอามาโพสจนเกลี้ยง ก็ ไม่ใช่ว่า ไม่อ่านไม่ดูขนาดเป็นอย่างนี้แล้วก็ยังอ่านยังดูเพื่ออะไรก็เพื่อประโยชน์พวกท่านนั่นแหละประโยชน์หลวงตาประโยชน์พวกท่านประโยชน์ตนประโยชน์ท่านคือว่าอันไหนที่สำนวนเนี่ยหลวงตาพูดพวกท่านมันชินหูแล้วไง หลวงตาก็อยากจะหาสำนวนที่มันเด็ดๆที่ไม่ใช่สำนวนหลวงตาเนี่ยเพราะพวกท่านมันชินแล้วมันก็ พอได้สำนวนคนอื่นมาเด็ดๆมาโอ้โหเจือกอันเนี้ยเพราะว่าคำพูดมันความจริงก็คือทำเหมือนกันแต่คำพูดมันเปลี่ยนไป มันไม่เคยเจอเหมือนกินน้ำพริกถ้วยใหม่อ่ะก็ไอ้น้ำพริกเหมือนกันน่ะน้ำพริกแต่หลวงตาทำน้ำพริกให้กินทุกวันเนี่ยมันชินถ้วยเนี้ยแหมพอไปกินถ้วยใหม่มันก็น้ำพริกเหมือนกันแต่กินแล้วมันเจือกเพราะว่ามันเป็นถ้วยใหม่ หลวงตาก็เลยหาน้ำพริกถ้วยใหม่ป้อนพวกท่านอยู่เรื่อย เนี่ย แต่จะป้อนยังไงก็รู้แก่ใจว่า มันก็เป็นปรุงแต่ง ปรุงแต่งปรุงแต่งปรุงแต่ง แต่ปรุงแต่งเพื่อให้พวกท่านเนี่ย สิ้นความปรุงแต่ง ปรุงแต่งให้พวกท่าน ก็เพื่อให้ท่านเนี่ยสิ้นความปรุงแต่งนั่นคือที่สุดแห่งทุกข์ ก็หวังว่า มันจะสิ้นปรุงแต่งก่อนที่จะถึงแก่ความตายคือขันธ์ห้าแตกดับมันไม่มีใครตาย หรือว่ามันตายแล้วยังไม่สิ้นความปรุงแต่งตรงนี้เป็นปัญหา ว่า ถ้าใครมันตายไปก่อนแต่จิตใจยังไม่สิ้นความปรุงแต่งยังไม่ถึงใจที่สิ้นความปรุงแต่ง มันตายด้วยความยึดมั่นถือมั่น มันก็จะต้องมีตัวตนที่หลงยึดถือเป็นตัวเป็นตนเป็นผี ที่เป็นต้องรับกรรมเกิดมาแล้วแต่ว่าเกิดตายเกิดตายตามขณะจิตที่ยึดมันก็จะสร้างภพภูมิในจิตเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างเปรตอสุรกายเป็นผีของสัตว์เดรัจฉานผีของเปรตผีของสัตว์อสุรกายเป็นผีของสัตว์นรกเป็นผีของเทวดาเป็นผีของมนุษย์ที่เตรียมมาไว้ไปเกิดแล้วก็เกิดตายเกิดตายตามขณะจิตที่ยึด ดังนั้นวิญญาณเนี่ยไม่ใช่เป็นวิญญาณดวงเดียวท่องเที่ยวไปเป็นอมตะเป็นวิญญาณที่เกิดตายเกิดตายตามขณะจิตที่ยึด และจิตสุดท้ายยึดอะไรก็ไปเกิดตามนั้น แล้วไปรับกรรมตามนั้น แล้วก็ต้องไปแก่ไปเจ็บไปตายไปทุกข์ไปพัดพรากอีกต่อไปเรื่อยๆไปอย่างนี้หาที่จบสิ้นไม่ได้ ถ้าไม่ยึดเลย ไม่ยึดก็ต้องไม่หลงปรุงแต่งเมื่อไม่หลงปรุงแต่งก็ไปถึงธรรมชาติไปเกิดไปดับจึงไม่อาจไม่มีตัวตนไปยึดสิ่งใดให้เป็นทุกข์ได้อันนั้นเนี่ยพอสังขารเนี่ยดับหมดแล้ว จึงไม่เหลือตัวตนเป็นผีที่ยึดอะไรในขณะจิตสุดท้ายเนี่ยไปเกิดเป็นอะไรอีก วิญญาณที่จะไปเวียนว่ายตายเกิดตามกรรม คือกรรมเนี่ยวิญญาณเนี่ยมันจะว่าเป็นวิญญาณอมตะดวงเดียวเที่ยวเร่ร่อนไปวิญญาณมันเกิดดับตามดับไปแล้วก็ยึดใหม่ก็เกิดอีกดับไปแล้วก็ยึดใหม่เกิดอีกดับไปยึดใหม่เกิดอีกแล้วแต่ว่ายึดอะไรมันก็ไปตามกรรมนั้นแต่สิ้นยึดไม่มีที่ไปซะแล้ว มันก็จบแล้ว ก็แค่นั้นเอง ถ้าท่านเข้าใจอย่างเนี้ย ว่าอ๋อ วัตถุประสงค์สุดท้ายมันคืออะไร เราการปฏิบัติเราจะไม่มั่วไม่หลงไปหลงมา โอเคไหม โอเคเห็นไหมนี่ พุทธเจ้า โอเคนี่โอเค ไปทำความเพียรกันนะ ก็ดีแล้วล่ะ ยังหนุ่มยังสาวอยู่ก็ สนใจในธรรมก็ดีมากแล้วขอคุณพระคุ้มครอง ขอให้ประสบความสำเร็จในธรรมเจริญในธรรมนะ สาธุเอวังก็มีได้ประการละชนี